สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันพฤหัสที่ 29 เมษายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาที เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 12 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วยังมี VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลบวกสถิติ ใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างอารัญญาสปอร์อันดับ 6 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่อันดับที่ 2 คู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันของทีมหัวตารางนะครับ เฟเนบาเช่อันดับที่ 2 มี 72 คะแนนกำลังไล่จี้อันดับ 1 อย่างเบซิกตัสที่มีคะแนนนำอยู่ 78 คะแนน หากวันนี้เก็บ 3 คะแนนไปได้ จะตามหลังอันดับที่ 1 เพียง 3 คะแนนเท่านั้น ส่วนเจ้าบ้านอารัญญาสปอร์นะครับมีคะแนนห่างจากโซนพื้นที่ยุโรปอยู่ 8 คะแนนกับ 4 นัดที่เหลืออยู่ แรงจูงใจคู่นี้ดีทั้งคู่เลยนะครับ โดยสถิติที่พบกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตู 9 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 7 เกม เป็นเฟเนบาเช่ที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของอารัญญาสปอร์ทั้งหมด 4 เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 เกม มี 2 ประตู 3 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 3 เกม และผลงานส่วนตัวของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 เกมล่าสุดอารัญญาสปอร์มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตู 7 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 14 ประตู และเสียประตูไป 14 ประตู ส่วนทีมเยือนเฟเนบาเช่นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 เกม มี 2 ประตู 8 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 17 ประตู และเสียประตูไป 9 ประตู เจ้าบ้านอารัญญาสปอร์นะครับกำลังมีผลงานที่ดี 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดย 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 5 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม และนัดล่าสุดนั้นทำได้เพียงแค่เสมอมา 0 ประตูต่อ 0 ส่วนทีมเยือนเฟเนบาเช่นะครับยังไม่แพ้ใครใน 5 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 และ 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 2 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนเฟเนบาเช่ต่อที่ราคาปปส่วนราคาจะไหลไปในทิศทางใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เฟเนบาเช่ต่อปปจ่ายน้ำ 0.98 ให้เฟเนบาเช่จ่ายน้ำ 0.88 ให้อารัญญาสปอร์ราคาพูตอนเปิดถ้าอารัญญาสปอร์ชนะจ่าย 2.88 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.30 ถ้าเฟเนบาเช่ชนะจ่าย 2.25 จากราคาเปิด 2.25 ของบอลที่ต่อปปจ่ายน้ำ 0.98 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะชนะราคาในเรทนี้ไปได้นะครับ ราคาตอนเปิดนะครับคือราคาบอล3หน้าที่เจ้าให้ทีมเยือนมีภาษีที่ดีกว่านิดเดียวนะครับ แต่ราคาพูก็ไม่ได้ยืนยันว่าเฟเนบาเช่จะเอาชนะไปได้ง่ายๆ จากการจ่ายราคาพูของทั้ง 2 ทีมอยู่ในเรท 2.xx นะครับที่มีความได้เปรียบเสียเปรียบแทบไม่ต่างกันมากนัก ราคาปัจจุบันนะครับยังให้เฟเนบาเช่ต่อที่ปปเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.88 ให้เฟเนบาเช่จ่ายน้ำ 0.98 ให้อารัญญาสปอร์ ราคาพูรอบนี้ถ้าอารัญญาสปอร์ชนะจ่าย 3.40 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.40 ถ้าเฟเนบาเช่ชนะจ่าย 2.05 จากราคาพูปัจจุบันนะครับ 2.05 ของบอลที่ต่อปปจ่ายน้ำ 0.88 เป็นราคาที่บอลต่อมีโอกาสที่จะชนะราคาแล้วนะครับ ราคาพูปัจจุบันนะครับ ทิศทางการไหลนั้นเจ้ากำลังให้ความสำคัญกับทีมเยือนเฟเนบาเช่ว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะจากการจ่ายราคาพูที่ 2.05 อยู่ในเรทที่เจ้ามองว่าบอลต่อจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อหวังทำประตู ส่วนราคาพูของบอลรองนะครับรอบนี้จ่าย 3.40 เป็นราคาพูที่เท่ากับราคาพูเสมอเต็มเวลาที่จ่าย 3.40 เท่ากัน หมายความว่าจากเดิมโอกาสที่บอลรองจะสู้กับบอลต่อนั้นอยู่ในฟอร์มที่สูสี มีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ แต่ตอนนี้นะครับเจ้าลดความสำคัญลงมาที่ราคาพูปัจจุบันลุ้นได้ดีที่สุดคือมีโอกาสแค่เสมอเท่านั้น และหากบอลคู่นี้เสมอกันขึ้นมาจริงๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจะจบลงด้วยการผลเสมอแบบมีสกอร์หรือแบบไม่มีสกอร์ และเมื่อเรามาดูราคาสกอร์สูงเต็มเวลานะครับ ต้องบอกว่าเจ้าให้ความสำคัญว่าบอลคู่นี้จะมีสกอร์เกิดขึ้นตั้งแต่การจ่ายน้ำของราคาเปิดเลยทีเดียว โดยราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำ 0.85 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 1.00 ให้ฝั่งต่ำจากราคาเปิดนะครับ เป็นการบอกว่าเจ้ามือมองบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะเกิดประตูขึ้นตั้งแต่ราคาเปิดแล้วนะครับ ปัจจุบันยังคงจ่ายราคาเดิมนะครับ แต่ลดน้ำฝั่งสูงเหลือเพียงแค่ 0.80 เท่านั้น เจ้าก็ยังคงเชื่อว่าหากบอลคู่นี้มีผู้ชนะก็จะมีประตูเกิดขึ้นอย่างน้อย 2 ประตูนะครับ ด้วยการที่บอลต่อจะเอาชนะไปได้ 2 ประตูต่อ 0 หรือ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ และหากเสมอกันก็เป็นไปได้ที่จะจบลงด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 1 เป็นการจบลงแบบมีสกอร์อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากทั้ง 2 ฝั่งครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอารัญญาสปอร์ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ